Yakyaika 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเราก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะต้องกวาดขยะข้างแดนนิดนึงก่อน ตรงนี้ ดูขึ้นค่ะจะไปไว้มุมไหน มุมนู้นนั่นแหละค่ะ มุมเดิมนั่นแหละ แต่ว่า ยุ่งเหลือเกิน อยากบอกแกจังเลย ลงถนนเลย <laughs> ให้แกกวาดลงถนนออกไปเลย แล้วมันลงได้อ่ะ ดูแกก่อนว่าแกจะทำมุมไหนนะคะ ไอเราดูด้วยสายตา ก็แบบ อ๋อ ไม่ก่อน เปลี่ยนมุมมอง อ๋อ แกกวาดไว้ตรงนี้ใช่ไหมมันไม่ได้ อ๋อ กดยากเลย ถ่ายไว้แค่นี้นะคะ มันหามุมไม่ได้แล้ว ตากล้องอ่ะต้องย้ายที่ ย้ายทาง ย้ายฝั่ง เพราะว่าอันตราย อ๋อ แกขยับนิดเดียวเองค่ะ ย้ายนั้นไม่ได้แล้ว ต้องขยับหน่อยนึง เพราะว่าให้เรา แยงเครื่องตัดหญ้าลงไปได้ จะกวาดออกไปมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันติดพอดีเลย ติดเสาด้วย จริงๆ ถ้าเป็นแต่ก่อนอะนะคะ ที่เขายังไม่ทันกั้นเสากันอะไร หมายถึงทุกๆปีที่ ทำอะนะ พี่หับจะกวาดไปข้างแดนหมดเลย สะอาดสะอ้าน ปีนี้ลำบาก ทำงานลำบาก เพราะว่าติดเสาติดอะไรด้วยหลายเรื่อง โอ้ยอย่ากระเด็นทางนี้สิคะ ติดทางติดอะไรด้วยมันที่มันไอ้นี่อยู่ เพราะว่าทุกปีมันก็แบบ คือมันถนนมันยังเป็นดินอยู่ ตอนนี้เขาปูคอนกรีตละ เหมือนปูนละ ลำบากเลย ยุ่งยาก แล้วขยะก็เต็ม ไม่อยากจะบอก ดูนะคะ อย่างที่บอกค่ะ แปลงนี้กลายว่าปีนี้เป็นว่าช้าเลยนะเนี่ย ปกติอะทุกปีนะคะ เราทั้งตัดทั้งซอย เราใช้เวลา 5 ชั่วโมงกับ 12 ไร่ 5 ชั่วโมงนะคะ ตัดด้วยซอยด้วย แต่ปีนี้น่าจะเกิน 5 ชั่วโมงนี้ไม่อยู่ เพราะว่าขยะเยอะ กวาดเยอะ หลายรอบเลย หลายเรื่อง เรา แต่ละอย่าง ดูนะคะแต่ก็ไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะคะวันนี้สารภาพเลย ปกติเราใกล้กว่านี้เราจะซูมเอาแต่ปีนี้คือ แปลงนี้นะคะ ขวดกระเบื้องเยอะขวด เครื่องดื่มชูกำลัง ขยะเยอะไม้เยอะอันตราย ต้องหาที่กำบังแบบดีๆเลยอ่ะ ไม่อยากเสี่ยงค่ะ อันตรายจริงๆนะ โชคดีต้นยางใหญ่บังมิดเลย เกิน เสียงนั้นฟันแต่ละอย่างไม่ใช่ อะไรนะเครื่องตัดหญ้าฟัน ฟันไม้ฟันพลาสติกฟันขยะ เสียงแปลกๆนะ เพราะเครื่องตัดหญ้ามีอะไรอยู่เนี่ยเลยดังแป๊บแป๊บแป๊บอยู่ ได้ยินเสียงแฟบแฟบแฟบมีอะไรงู อ๋อโซ่ โซ่มันลาก โซ่มันหล่นว่าดังเสียงแฟบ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 โซ่หลุดนะคะ จะหล่นอีกไหมมันไหลไหมอะ ทอนขึ้นดีๆ เครื่องไอตัวบังหญ้า ขาดเดี๋ยวต้องไปบ้านจะมีเครื่อง เขาเรียกอะไรอะ ไม้รองขอนไม้รองก่อนถึงจะเอาออกได้ ฮะ อะไร ครับผม หลีกอยู่ครับโอเคไหมครับเดี๋ยวเราหลีกก่อนดีกว่าพบกันคลิปหน้านะคะยังเช็ค90เดี๋ยว เอากล้องหาที่กำบังว่าอันตรายทำไมขยะเยอะอย่างนี้ จริงๆเมื่อตะกี้เราไม่ได้บังตรงนู้น นี่ค่ะอันตราย เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เจ90ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะตอนนี้ตากล้องตรงนี้อันตรายที่สุดเลย สวัสดีค่ะ